สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมอาจเคยสงสัยนะคะว่าทำไมในเมืองใหญ่ๆจึงมีช้างออกมาเร่ร่อน ทั้งๆที่ช้างควรอยู่ในป่า ความจริงแล้วช้างพวกนี้คือช้างบ้านที่เจ้าของพาออกมาหากิน ซึ่งกำลังสร้างปัญหาให้กับสังคมอยู่ในขณะนี้
รายงานจากกองทะเบียนสัตว์พาหนะกระทรวงมหาดไทยระบุว่า ปัจจุบันมีช้างบ้านที่ได้รับการขึ้นทะเบียนในประเทศไทยทั้งสิ้น สองพันสี่ร้อยเก้า เชือก กระจายอยู่ในสี่ธุรกิจหลักคือ ช้างทำงาน ซึ่งยึดอาชีพชักลากไม้อยู่ตามแนวชายแดนไทยพม่าราว หนึ่งพัน เชือก ช้างในธุรกิจท่องเที่ยว กระจายอยู่ตามสถานประกอบการท่องเที่ยวและปางช้าง ราว เจ็ดร้อย เชือก ช้างในสวนสัตว์ และที่เจ้าของเลี้ยงไว้เอง ประมาณ หนึ่งร้อย เชือก และช้างเร่ร่อนที่กระจายอยู่ตามเมืองใหญ่ๆ เช่น พัทยา ภูเก็ต และกรุงเทพ ราว ห้าร้อย เชือก ซึ่งส่วนใหญ่เป็นช้างจากภาคอีสาน โดยเฉพาะแถบบุรีรัมย์และสุรินทร์ ช้างที่สร้างปัญหาให้กับสังคมทุกวันนี้คือช้างเร่ร่อน ที่เจ้าของนำออกมาหากินในเมือง หรืออาจเป็นช้างที่นายทุนกว้านซื้อไว้ แล้วนำมาปล่อยให้ชาวบ้านเช่ามาเดินเร่ร่อน โดยแบ่งรายได้กันระหว่างผู้เช่าและเจ้าของ ที่ผ่านมาแม้จะมีความพยายามแก้ปัญหาช้างเร่ร่อนมาอย่างต่อเนื่อง แต่ก็ยังห่างไกลจากความสำเร็จ เนื่องจากแรงจูงใจจากรายได้ที่สูงถึง สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทต่อเดือน กลายเป็นธุรกิจขายความสงสารที่กำลังไปได้ดี ช้างเร่ร่อนจึงไม่เคยหายไปจากเมืองใหญ่ ทั้งที่รู้ว่าสภาพในเมืองไม่มีความเหมาะสมอย่างสิ้นเชิงต่อการดำรงชีวิตของช้าง ตรงกันข้ามยังแวดล้อมเต็มไปด้วยอันตราย ซึ่งอาจทำให้ช้างเสียชีวิตได้ง่ายอีกด้วย การแก้ไขปัญหาช้างเร่ร่อน นอกจากการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดแล้ว พวกเราทุกคนควรมีส่วนร่วมกับการตัดวงจรธุรกิจจากความสงสารนี้ ด้วยการงดซื้ออาหารให้ช้าง และแจ้งเบาะแสไปยังหน่วยงานต่างๆที่รับผิดชอบ เพื่อเป็นการช่วยช้างเหล่านี้ไม่ต้องทรมานอยู่ในเมืองอีกต่อไป
การแก้ปัญหาช้างเร่ร่อนน่าจะอยู่ที่การช่วยให้ทั้งคนและช้าง สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างปลอดภัยและมีความสุข การนำช้างเร่ร่อนกลับสู่ถิ่นเกิด และหาอาชีพที่เหมาะสมให้กับเจ้าของช้าง น่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุด สวัสดีค่ะ